ช่อนตัวนี้นะ ไซส์โลแน่นอนครับน่าจะโลกว่าด้วยนะครับกัดชงไข่เค่นนะครับ แต่ว่าเป็นปลาคอกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยเข้าไปนะครับ
มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้มากันยามเย็นเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปเลาะตีปลาช่อนนะครับริมทางกันนะ ก็จะลองหาทั้งช่อนทั้งชะโดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
เดี๋ยวใช้ชงนะผม เจอคอกนะครับนี่ คอกอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะ อุ้ย กัดใต้น้ำ กัดแล้วครับ กัดแล้ว โอ้โห โอ้โห
ไม้เดียว
โอ้โห
กว่าอะไรเนี่ย
น่าจะได้นะแต่ไม่ข้าม น่าจะได้ฮะ นี่ครับ ช่อนตัวนี้นะ ไซส์โลแน่นอนครับน่าจะโลกว่าด้วยนะครับกัดชงไข่เค่นนะครับ แต่ว่าเป็นปลาคอกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยเข้าไปนะครับ เต็มปากเลยเหยื่อขาดไปเลยนะ นี่ครับ ใหญ่มากๆตัวนี้โลกว่าแน่นอนฮะ แต่ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นปลาคอกนะฮะ เก็บมาถ่ายรูปนะครับได้คลิปแล้วนะครับได้ความทรงจำดีๆ นะครับนี่จะได้ไม่ย้อนแสง เดี๋ยวเราปล่อยเขาไปเนาะให้เขากลับไปเลี้ยงลูกต่อครับ <coughs> ไปแล้วไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อ
นี่ครับ กีโรตีนะนี่คอกนี่ ครับเราก็ปล่อยเขาไปให้เขาไปเลี้ยงลูกต่อนะไปเดี๋ยวเราไปหาแต้มต่อไปกันต่อครับ เราก็ปิดด้วยหมายนี้เลยนะครับไม่มีตัวแล้วนะฮะวันนี้ก็พอได้ผลงานครับสำหรับนี่เลยชงไคเค่นนะครับใจแอนนะพอได้ผลงานครับปลาช่อนแม่คอกนะ <laughs> เก็บรูปสวยๆกันแล้วก็ปล่อยไปแล้วครับไปครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม